เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล
ก่อนที่จะมาตั้งร้านพี่โบต้องมีการวางแผนเตรียมตัวนานแค่ไหนก่อนที่จะมาเปิดร้านเลย
ก่อนที่จะเริ่มเปิดเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
ค่ะ โดยเริ่มจากการทำต้นทุนนะคะ
คือคิดคำนวณไว้เลย
ใช่ คือขึ้นตารางมาเลยว่าเราจะมีรายจ่ายอะไรบ้าง จนกว่าจะออกมาเป็นร้านแล้วสำเร็จรูปให้คนเช่าได้
อ่า อืม
ทั้งค่าเช่าร้าน
ครับ
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าช่าง ค่าจ้างน้อง
อืม
ค่าเดินทาง ค่ารถ ค่าน้ำมัน คือทุกอย่างต้องอยู่ในตารางที่เป็นต้นทุนทั้งหมด
ครับ
พอเราได้ต้นทุนมาปุ๊บ อันนี้เป็นต้นทุนหลัก
อืม อ่าทุนที่
เรียกว่าเป็นต้นทุน production แต่พอมาเป็นต่อเดือนปุ๊บ เราก็จะต้องมีต้นทุนแต่ละเดือน
ครับ
ว่า fixed cost มีอะไรบ้าง แล้วเราก็มาคำนวณดูว่าเราจะต้องมีรายได้ตกเฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่
อืม
มันถึงจะ cover กับต้นทุนนั้น และจะเหลือกลับมาที่เราเท่าไหร่
อืม แล้วพอคำนวณมาเสร็จเรียบร้อยละอันดับต่อไปล่ะก็ต้องเป็นสถานที่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็วิธีการเลือกสถานที่เนี่ยหลักๆเลยก็คือพยายามจะหาอะไรที่แบบว่าเราเดินทางสะดวกไม่ใช้เวลาเยอะ
อืม
ก็เลยปักหมุดว่า
ก็เลย ทำที่ออฟฟิศเลย
ใช่ใช่ก็เลยปักหมุดว่าหาทำเลที่ใกล้กับที่ทำงาน
ไม่ใช่ ครับ
ให้ได้มากที่สุดเผื่อว่าฉุกเฉินหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้เดินทางมาได้
อืม
ก็เลยมาจบที่ทาวน์อินทาวน์
ครับ
ข้อดีก็คือว่าหนึ่งใกล้ที่ทำงานสองเป็นพอพูดถึงทาวน์อินทาวน์
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็จะรู้จักว่าทาวน์อินทาวน์อยู่ตรงไหน
อืม อืมอ่าถ้าคุณผู้ชมไม่รู้นี่ไม่ใช่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คน
ค่ะ <laughs>
อ่าพอเลือกทาวน์อินทาวน์ปุ๊บทาวน์อินทาวน์มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เราก็ต้องเดินดูหาร้านสักระยะหนึ่งบ้างครับ
ก็ขับรถดูแล้วก็จังหวะพอดีว่ามีร้านตรงนี้ว่างอยู่
อืม
พอเราเห็นว่าร้านเนี้ยว่างเราก็เลยมานั่งขับรถไปมาอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะ
ครับ
มานั่งเฝ้าเช้าเฝ้ากลางวันเฝ้าเย็นเฝ้ากลางคืน
เฝ้านี่เฝ้าทำอะไรเฝ้า
นั่งดูเลยค่ะว่าแบบคนเป็นยังไงคนเดินผ่าน
อ๋อหมายถึงคนเดินผ่านไปผ่านมา
ใช่ขับรถมาจากมุมนี้จะมองเห็นร้านไหมขับไปทางมาจากทางนี้จะมองเห็นร้านหรือเปล่าจะทำยังไงให้ร้านเด่น
อืม โอ้โห
ใช่ แล้วก็มานั่งหาข้าวกินแถวแถวร้านข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็ดูก็ถามเขาว่าพี่ขายดีไหมมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคนเยอะไหมเรียกได้ว่าเหมือนฝังตัวเองมาลองใช้ชีวิตอยู่ในเป็นคนถิ่นนี้ดูบ้าง
ถูก ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพอหลังจากนั้นเปิดร้านได้สักพักหนึ่งมีการทำโปรโมชั่นอะไรบ้างไหม
โปรโมชั่นมีเรื่อยๆค่ะร้านเรามันจะเป็นลักษณะของการค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยก็คือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณมาจองเลย
ครับ
แต่คุณจะใช้ชุดภายในอีก
อา
สามสี่ เดือนข้างหน้าก็ได้ คือเหมือนพูดง่ายๆว่าลูกค้าพวกเนี้ยเวลาเขาจะรู้ว่าเขาจะมีงาน
ครับ
เขาก็จะคิดชุดล่วงหน้ากัน สี่ห้า เดือนแล้ว
ถูกถูก <chuckles> ใช่
ใช่ไหมอ่าเขาจะคิดชุดกันล่วงหน้า สี่ห้า เดือน อย่างน้อยเราต้องรีบไปดักเขาไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะไปที่ร้านอื่น
อืม
ก็ให้เขามัดจำกับเราไว้ก่อน
อ๋อ เออถือเป็นกลยุทธ์ที่ดี
ทำโปรโมชั่น ค่ะ
แล้วอย่างสินค้าของเรามีการสร้างความแตกต่างอะไรบ้างไหมเพราะว่าจริงๆแล้วร้านเช่าชุดเองก็ดีหรือร้านขายชุดสำเร็จรูปเองก็ดีมันออกมามากมายเลยทีเดียวทำไงให้รู้สึกว่าชุดที่เรามีในแต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างและเป็นเอกลักษณ์จริงของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Dress Cafe
คือ Dress Cafe เนี่ยเอ่อจุดแข็งเลยจะมีอยู่สองเรื่อง
ครับ
เรื่องที่หนึ่งคือเป็นงานตัด งานตัดที่นี่คือออกแบบแล้วตัดเอง มันก็จะไม่ซ้ำใคร
ครับ อา
กับอย่างที่สองคือเรื่อง price คือราคาเนี่ยมองว่าให้เช่าในราคาที่เทียบเท่ากับร้านอื่นที่เขาเป็นชุดตัดนึกออกไหมคะ คือสมมุติถ้าเป็นร้านร้านเช่าทั่วไปเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็จะเรทอยู่ประมาณใกล้เคียงกับของเรา
อา
แต่ของเราเป็นชุดตัด แต่ของเขาเป็นชุดมาจากเมืองจีน เป็นชุดที่แบบ ซ้ำกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่เราคือคุณเดินเข้ามาในร้านเราเนี่ย คุณสามารถได้ชุดที่ไม่เหมือนใครแต่ในราคาทั่วไป
ครับ ก็เหมือนเป็นทั้งสไตล์ด้วย
ใช่ค่ะ
ในส่วนของเรื่องราคาด้วยที่แบบพิเศษกว่าคนอื่น
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างพอเริ่มมา เป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละตั้งเป้าว่ากิจการ Dress Cafe ของเราเนี่ยในอนาคตเรามองภาพเป็นยังไงบ้าง
มองภาพไว้ว่า ลำดับแรกเลยถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอยากมีคนติดตามสักประมาณแบบหลักแสนขึ้นไป
ครับ
พอมันมีคนติดตามมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะมีกำลังในการที่ จะเพิ่มชุดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็หลังจากนั้นพอเรามีชุดมากขึ้นเรื่อยๆมีคนติดตามมากขึ้นเราก็สามารถขยายไปสาขาสองได้
อืม ครับ อืม
เพราะว่าลูกค้าก็เยอะเหมือนกันค่ะที่แบบบางคนมาจากพระรามสามมาจากพระรามสองมาจากชลบุรี
โอ้โฮมาไกลมาก ต่างจังหวัดก็มา
ใช่มาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีถามว่ามีสาขาอื่นไหมเราอยากจะแบบไปอีกมุมหนึ่งของในกรุงเทพบ้างที่แบบว่ากระจายกันไป
ครับ อืม อา เพื่อความสะดวกของลูกค้าด้วย
ใช่เพื่อความสะดวกของลูกค้าด้วยค่ะ
ครับ
ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดแล้วก็เรามีส่งไปรษณีย์ให้ด้วยจุดเด่นก็คือเราให้เช่าในราคาที่คนต่างจังหวัดเอื้อมถึงและไม่ต้องบวกเพิ่มอะไรมากมายคือเราให้เช่าในเรทเดียวกับคนกรุงเทพ
ครับ ทั่วไป
ใช่ เพิ่มเวลาให้ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ๋อเพราะว่าใช่เพราะต่างจังหวัดต้องมีคืนชุดระยะเวลาก็ต้องใช้นานกว่า
ใช่สมมุติว่า ของเราห้าวันในกรุงเทพใช่ไหมคะแต่ถ้าไปต่างจังหวัดเราจะให้แบบแปดวันถึงสิบวันแต่คุณได้เช่าในราคาเรทเดียวกันก็เหมือนเรา
ครับ อืม
support ความต้องการของคนต่างจังหวัดด้วย
อ๋อ
ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะที่แบบว่า เป็นลูกค้าจากสุรินทร์อย่างเงี้ยมาจากขอนแก่นมาจากเชียงใหม่ไม่เคยเจอกันเลยแต่ก็แบบ
ครับ เออ
มาเช่าหรือมาตัดก็มี
อ๋อเหมือนเขาได้ยินมาว่าเฮ้ยร้านนี้ดี
คือเหมือนกับเขาเห็นเขาชอบสไตล์เสร็จปุ๊บเขาก็ถามราคาราคารับได้พอราคารับได้ปุ๊บก็โอเคลองตัดพอตัดเสร็จปุ๊บถูกใจก็มีเป็นลูกค้าประจำกันไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้
ครับ อืม อื มก็ถือว่าจริงๆแล้วลูกค้าจริงๆตอนนี้เริ่ม ไปทั่วประเทศแล้วแหละ
ทั่วประเทศค่ะใช่
อ่าเพราะจริงๆแล้วเราเริ่มจากออนไลน์เนอะเพราะออนไลน์มันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่คนกรุงเทพแล้วแหละ
ถูก
มันก็ทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูสินค้าในร้านเราได้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยๆมาลองงั้นเห็นธุรกิจเฟื่องฟูขนาดนี้เนี่ยอยากจะให้พี่โบทิ้งท้ายหนึ่งว่าช่วยฝากอะไรไปถึงมนุษย์เงินเดือนนิดนึงครับว่าถ้าอยากมีรายได้เสริมเนี่ยจากงานนอกเหนือจากงานประจำเนี่ยเขาต้องทำตัวเตรียมตัวยังไงบ้างมีการวางแผนมีเป้าหมายแบบยังไงบ้างเอ่ย
ก็หลักๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนคิดว่าคนเราอ่ะไม่ควรมีรายได้แค่ทางเดียวอย่างน้อยเนี่ยน่าจะต้องมีรายได้
อืม
สำรองอีกสักหนึ่งทางเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้างสมมติอยู่ๆเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ธุรกิจปิดกิจการแต่เรายังมีตรงเนี้ยรองรับแล้วก็
ครับ
support เราอยู่ แล้วก็พอถึงขั้นที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราอยากจะมีกิจการส่วนตัวเราก็ต้องคิดปุ๊บแล้วต้องเริ่มทำเลยค่ะ พอทำเสร็จปุ๊บเพราะว่ากว่าที่มันจะเริ่มลงตัวกว่าที่มันจะเริ่มเข้าที่กว่าที่มันจะมีรายได้เข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยต้องใช้ระยะอย่างน้อยๆหนึ่งปีด้วยกัน
ได้ครับไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่โบมากๆนะครับที่มาให้มุมมองดีๆในการหารายได้เสริมแบบนี้ต้องขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีความฝันว่าอยากจะมีรายได้เสริมนะครับไม่ยากนะครับแค่คุณมีเป้าหมายหรือมองจากสิ่งที่ใกล้ตัวก็ได้สิ่งที่คุณชอบแล้วก็เอามาทำได้แหละครับความฝันนั้นก็จะไม่ไกลเกินเอื้อมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าไปฟังความรู้ดีๆจากทางกูรูกันครับ
เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล